สวัสดีค่ะ แฟนคลับและลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งนะคะก็นำพ่อนะคะมาอวดนะคะ และพ่อองค์นี้นะคะชื่อว่าพ่อขอได้ดั่งใจนะคะ หล่อใช่ไหมล่ะคะพ่อองค์นี้นะคะ ดูใส่หมวกก่อนนะคะ คุณพ่อขอยืมหมวกก่อนนะคะ นี่ค่ะ หมวกใบนี้นะคะพี่กุ้งก็ทำให้พ่อนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นผ้ายันนะคะ นี่ค่ะ ให้พ่อใส่ด้วยนะคะ บอกแล้วนะคะว่าความสวยความหล่อความรักความศรัทธานะคะ ที่พี่กุ้งนะคะมีให้คุณพ่อนะคะ มากมายที่สุดในโลกจริงๆนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็อยากบอกทุกคนนะคะว่าความรักนะคะ เราแสดงออกนะคะได้ทุกนะคะ ทุกเวลาทุกนาทีเดี๋ยวหอมแก้มพ่อก่อนนะคะพ่อจ้าพ่อจ๋าหอมแก้มก่อน มากมายที่สุดนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนขอได้ดั่งใจนะคะ เด่นดังรวยค่ะ